เราจะเอาตรงนี้มาเขียนใน SOP ของเราเพื่อจะโชว์ให้เขาเห็นว่าเออเราไม่ได้แบบอยากไปเรียนแบบกุ้งหอยปูปลานะ เราอยากไปเรียนแบบเซตใหญ่เหมือนกันแล้ว
ชึ่งมหาลัยนิดนึง
Sour candy. I'm sour candy, so sweet, then I get a little angry, yeah.
โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Telekiddy คนดีคนเดิมจากน้องตวงคนเดิมโอเค ก็วันนี้อย่างที่เคยสัญญากันไว้จากคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าจะมาแนะนำการเขียน SOP ที่ดีให้กับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนเนาะว่าเทคนิคในการเขียน SOP ให้เราได้รับ offer จากทางมหาวิทยาลัยนั้น ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเมืองนอกเนาะเราจะเขียนยังไง แล้วก็จะมีวิธีการเขียนแบบไหนเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าจะเขียนแบบไหนบ้าง วิธีการเขียนของตวงก็จะเป็นอะไรค่อนข้างที่จะทำได้ง่าย แล้วก็ถ้าสมมติดูคลิปนี้ไปแล้วลองเขียนกันตามก็ เชื่อนะ เชื่อว่ามันก็จะมีผลดี กับตัวทุกคนแน่นอน ก็โอเค ยังไงก็ตามแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค อย่างแรกอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะคือการเขียน SOP หรือ statement of purpose นะ มันคือการเขียนเหมือนการ PR ตัวเราเองว่าเรามีคุณสมบัติอะไร แล้วก็เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือมหาวิทยาลัยเขาก็จะมาวิเคราะห์เนาะว่าคุณสมบัติของเรา intention ของเรา แล้วก็เหมือนแบบว่าตัวตนของเราอ่ะสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ fit in กับคอร์สที่เราต้องการจะเรียนหรือเปล่า ดังนั้นเวลาเราเขียนเราก็ต้อง PR ตัวเองสุดฤทธิ์นิดนึงเนาะ มีการอวยตัวเอง แล้วก็นอกจากอวยตัวเองเราก็ต้องควรจะอวยมหาวิทยาลัยอวยอ่ะอวยให้เขานิดนึงเนาะ เพราะเราจะไปเรียนกับเขาอยากเรียนกับเขาอะไรเงี้ย ก็ต้องอวยเขานิดนึง ดังนั้นเวลาการเขียนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือมันเหมือนเป็นหนังหนึ่งเรื่องเนาะ มันควรมีต้นกลางจบอย่างชัดเจน ไม่งั้นมันก็จะแบบสเปซสปาเหมือนเขียนไม่จบสักที แล้วก็เรื่องราวมันจะไม่ต่อกันเนาะ อย่างที่บอกดังนั้นเวลาเขียนอะไรอ่ะเหมือนเราควรจะมีเป็น outline ก่อนนั่นแหละอย่างที่บอก outline เพราะว่า outline ในที่นี้ก็คือการเขียนแบบว่า เป็นเขียนเป็นคำสั้นๆก่อนว่าเราจะเขียนอะไร paragraph นี้ paragraph นี้ paragraph นี้เพื่อที่เราจะไม่ได้หลุดโฟกัสจากที่เราเคยตั้งไว้เนาะควรจะเป็นแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นพอเราเขียน outline เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาเริ่มกันเลยที่part แรกของ SOP นั่นก็คือ introduction introduction ง่ายๆ มันจะเป็นเหมือน paragraph แบบเปิดหัวเรื่องเลยเนาะว่า เราคือใครมาทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่งปกติแล้วอะเท่าที่เคยเห็นมาเนาะ SOP ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นว่า my name is Miss Sit here อะ
My name is Mrs.
ไม่ใช่ มันก็จะเป็นแบบ my name is ชื่ออะไรว่าไปจบจากการศึกษาจากคณะไหนแบบมหาวิทยาลัยอะไรจบอะไรมาอยากไปเรียนที่ไหน แต่แนะนำว่าเราเขียนไปก่อนเลยเป็นหัวเรื่องเลยเป็นคอลัมน์แบบเป็นอันแรกๆเหมือนหัวจดหมายเลยเหมือนอารมณ์เรียนท่านประธานอะไรเงี้ยเราเขียนไว้ตรงอันแรกเลยว่าแบบว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็จะไป จะอยากไปเรียนคอร์สอะไร Bachelor หรือ Master Degree อะไรก็ตามแต่ที่ไหนเนาะเขียนไว้เลยตั้งแต่แรกเพื่อเราจะได้ประหยัดตัวอักษรเวลาเราจะเขียนเพราะว่าการเขียน SOP ที่ดีเนาะควรจะอยู่ใน range ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 คำเนาะก็ประมาณ 2-3 หน้าไม่เกินนี้กำลังดีเนาะเพราะว่าถ้าสั้นกว่านี้มันก็จะอาจจะแบบสั้นกุดๆไปหน่อยแล้วก็ถ้าสมมติยาวกว่านี้ก็อาจจะวนไปนิดนึงอาจจะแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงไปนิดนึงดังนั้นก็ควรที่จะประมาณ 1,000 ถึง 1,200 คำอย่างที่บอกเนาะ มันจะ precise มากๆแล้วก็ชัดตรงประเด็นดีในความยาวคำประมาณเท่านี้นั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือ part introduction จะเป็น part ที่เหมือนเป็นการแบบเกริ่นก่อนว่ามันคืออะไรมันเป็น part ที่เราจะสามารถแบบ อธิบาย point of view ของเรา ที่มันมีต่อโลกได้โลกภายนอกว่า คอร์สเนี้ยถ้าเราเรียนปุ๊บเราจะมี point of view ต่อโลกภายนอกยังไงอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งอย่างที่บอกไปพอเราอธิบาย point of view เราไปแล้วเนาะเราก็ควรมาบอกอีกว่าเราจะไปเรียนอะไร เป็นสั้นๆเป็นคอร์สสั้นๆ เช่นตัวจะไปเรียน marketing ตัวก็จะบอกว่า marketing ในมุมของตัวคิดว่ามันมีผลยังไงต่อโลกใบนี้ มีผลยังไงต่อธุรกิจในโลกใบนี้ก็ต้องเขียนไปประมาณ 3-4 ประโยคเนาะประมาณนี้ไม่ต้องยาวมาก เราพยายามใช้คำศัพท์ให้มันตรงตาม context ของ marketing หรือในช่วงธุรกิจจริงๆเนาะเช่น สมมติอยากที่จะแบบ marketing สามารถไป uplift ไป elevate ไปทำให้มันแบบ bring opportunity ที่เป็นมันเป็น good opportunity กับ business ได้นี่ก็พยายามใช้คำศัพท์แบบนี้จะดีกว่า นอกจากนั้นเราควรอธิบายคร่าวๆว่าเหมือนแบบว่า background ของเราเป็นยังไงบ้างในประเทศของเรา เปรียบเทียบว่าในประเทศของเรากับ outside our country มันเป็นยังไง แตกต่างกันยังไงเนาะแน่นอนเราต้องการ improve knowledge ของตัวเอง แต่นอกจากนั้นเราก็การที่มีคนเหมือนคนทั่วไปในสังคมอ่ะมี knowledge ที่มัน better นึกออกไหมสังคมมันก็จะดีขึ้นแน่นอนว่าการไปเรียนเพิ่มพูนแบบความรู้ให้กับตัวเราเองมันก็ช่วยให้สังคมดีขึ้น
Take your first walk as Miss Universe.
โอเค หลังจากที่เราเรียบร้อยแบบ introduction เป็นการเปิดเรื่องมหากาพย์ภาพยนตร์ของตัวเราเองแล้วนะ เราก็จะ move ไปใน paragraph ถัดไป นั่นก็คือเป็น paragraph ของคอร์สที่เราจะไปเรียน นั่นก็คือรายละเอียดต่างๆเนาะว่าเราจะไปเรียนคณะอะไร มหาวิทยาลัย เมืองอะไร ซึ่งอันนี้จะสำคัญมากๆ อยากให้ทุกคนทำเนาะก็คืออาจจะทุกคนอาจจะทำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ทำก็คือ เวลาเราจะไปเรียนอะไรเหมือนเราไปเลือกซื้อของเราก็ต้องอ่านรีวิว อ่านส่วนผสม อ่านส่วนต่างๆ มากมาย ดังนั้นเราก็ต้องทำเหมือนที่เราทำกับสิ่งอุปโภคบริโภคที่เราเลือกซื้อกันในท้องตลาดเนาะเวลาเราไปเรียนเราก็ต้องอยากรู้ใช่ไหมว่า เขาสอนอะไรบ้างวะ แนะนำให้เข้าไปในเว็บมหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ไปดูคอร์สที่เราต้องการจะเรียน แล้วก็ในคอร์สนั้นมันจะมีรายละเอียดโมดูลก็คือรายวิชาที่เขาสอนว่าเขาจะสอนอะไรบ้าง เราจะเอาตรงนี้มาเขียนใน SOP ของเราเพื่อจะโชว์ให้เขาเห็นว่าเออเราไม่ได้แบบอยากไปเรียนแบบกุ้งหอยปูปลานะ เราอยากไปเรียนแบบเซตใหญ่เหมือนกันแล้วก็คืออยากรู้เราเข้าไปเราให้ความสนใจกับวิชาที่เราจะไปเรียนจริงๆ เพราะว่าเราได้เข้าไปดูแล้วไปรีวิวมาแล้วว่าเราจะไปเรียนวิชาอะไรบ้างใช่ไหมดังนั้นก็แนะนำว่าให้เข้าไปดูในเว็บมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับคอร์สที่เราจะเรียนนะว่าแบบว่าคอร์สเนี้ยแบบมีการสอนโมดูลอะไรบ้าง มีการเรียนการสอนแบบไหนเนาะได้รางวัลอะไรบ้างหรือเปล่าประมาณนี้เนาะก็ควรเข้าไปศึกษาดูเหมือนกัน หลังจากที่เราแบบว่าลงรายละเอียดเรื่องคอร์สเสร็จแล้วว่าเราจะไปเรียนคอร์สนี้นะ อย่างเช่นตัวเป็น Marketing แล้วก็ University of Lincoln จะไปเรียนอะไรบ้างก็ list มาสักประมาณ 2-3 วิชาเนาะให้เขาเห็นว่าเออเราให้ความใส่ใจกับสิ่งที่เราจะไปเรียนจริงๆ เรามี intention ที่จะไปเรียนจริงๆเนาะอันนี้ก็คือสำคัญจริงๆ หลังจากที่เราอธิบายพวกนี้เสร็จแล้ว เราควรอวยยศมหาลัยมอบมงให้มหาลัยนิดนึงก็คือว่าแบบ
ก็คือประมาณว่าแบบว่าเราก็ต้องควรที่จะเหมือนศึกษา background ของมหาลัยนิดนึงว่าก่อตั้งประมาณปีไหนได้รางวัลอะไรบ้างจากการสอนคอร์สนี้ ส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยในอังกฤษก็จะมี accreditation ที่ดีงามจริงๆเนาะ
นอกจากนั้นแน่นอนว่าเราไปเรียนเราไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับแบบบินไปแล้วก็บินกลับ เราไปอยู่ที่นั่นดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับเมืองที่เราจะไปอยู่ด้วย นั่นก็คือการไปเหมือนแบบลองไปเข้า Google นั่นแหละง่ายๆเหมือนที่เราเลือกซื้อของเหมือนเราอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เข้า Google ลอง search ดูว่ามหาวิทยาลัยนี้อยู่เมืองอะไร แล้วก็ดูแบบสิ่งแวดล้อมภายนอกว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างเอาตรงนี้ไปเขียนเนาะว่าเออฉันเนี่ยนอกจากที่ฉันจะไปเรียนนะฉันก็หาประสบการณ์แล้วก็ได้อยู่ในเหมือนแบบเมืองที่มีแบบวัฒนธรรมที่สวยงามวิวสวยงาม เป็นเมืองที่ติดอันดับ1ใน10ของเมืองที่น่าอยู่นะอะไรเงี้ยเราก็เขียนไปได้แต่ก็ต้องอ้างอิงจากข้อมูลจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่าลมเพลลมพัดแบบอารัมภบทเขียนเองเนี่ยก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องอ้างอิงจากข้อมูลจริงๆของเมืองนั้นๆมหาวิทยาลัยนั้นๆจริงๆ โอเค หลังจากเราพูดถึง introduction ไปแล้วเราจะไปเรียนอะไรลงรายละเอียดไปแล้วว่าเราอ่ะอาจจะไปเรียนคอร์สนี้นะมหาวิทยาลัยนี้นะ เมืองนี้นะ นอกจากนั้นเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของเราละเป็นคุณสมบัติของเราละว่าเหมือนอารมณ์แนะนำตัวละครเลย แนะนำแบบ full option เป็นเล่าเรื่องราวของตัวละครในการดำเนินเป็น journey of life ของเราเลยเนาะว่าเราเรียนจบอะไรมา แนะนำว่า education ของเราก็ควรเป็นที่เป็น recent ที่สุด ก็คือเป็นอะไรที่เอาแค่สมมุติไปเรียนปโทก็เอาปตรีสมมติไปเรียนปตรีก็เอาแค่มัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งไม่ต้องย้อนไปถึงอนุบาลแบบอนุบาลวัดลิงขบก็ไม่ต้องก็เอาแค่ปริญญาตรีพอสำหรับคนที่จะเรียนปริญญาโทเนาะจบจากมหาวิทยาลัยอะไรเรียนคณะอะไรมา major อะไร minor อะไรเนาะไอ้ education background เนี่ยควรจะเขียนประมาณ 2 3 4 ประมาณ 3 ประโยคก็พอแล้ว แล้วเราค่อย move on ไปถึงเรื่องของ work experience ได้เลย เพราะว่าอย่าลืมว่าการไปเรียนปริญญาโทเนาะเราควรมี work experience เพราะว่าการไปเรียนปริญญาโทมันไม่ใช่แค่การ input เนาะมันคือการ output ในสิ่งที่เรา มีประสบการณ์มาด้วยเป็นการแชร์ในการแชร์ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างแชร์ experience ให้เรา ไม่ใช่ให้เราสิแชร์ experience ให้กับเพื่อนๆในห้องเนาะมันเป็นการเหมือนการแลกเปลี่ยนเป็น case study ซึ่งกันและกันดังนั้นก็ควรมี work experience เขียนไปเลยจะประมาณหนึ่งหน้าก็ได้ประมาณ paragraph หนึ่งเต็มๆไปเลยไม่ได้ ก็แนะนำให้เลือก work experience ที่มันเป็นเหมือนแบบจุด peak ของเรื่องเนาะของชีวิตเรานั่นเองเป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเอออันนี้เด็ดดวงมาก2-3ที่ก็ได้ แล้วก็เอามาอธิบายว่าเออเราทำงานแบบไหน เราได้ใช้ศักยภาพของเราความสามารถของเราประมาณไหนบ้าง เจอปัญหาอะไรบ้างในการทำงาน แล้วเรา solve problems นั้นยังไงบ้าง แล้วหลังจากที่สมมุติว่าเราเข้าไปเรียนมาแล้ว เราจะเอาสิ่งที่เราไปเรียน apply แล้วก็มา solve ปัญหาที่เราเจอในอนาคต หรือว่าเจอแบบเนี้ยในที่ทำงานได้ยังไง นอกจากนี้ที่สำคัญมากๆก็คือเราควรจะเขียนไปอีกว่า เราจะนำสิ่งที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนในมหาวิทยาลัยในคอร์สที่เราต้องการไปเรียนอ่ะเอามาปรับใช้ในการทำงานในอนาคตอย่างไรได้บ้าง ควรมี plan ที่มัน solid plan แล้วก็แบบมีความ strong ใน plan ของตัวเอง plan of life ของเราเนาะว่าเรา direct ชีวิตเราไปในทางไหนบ้าง ประมาณนี้ก็ควรจะมีเนาะว่าเรา แบบมีทิศทางอะไรได้บ้างอ่ะแบบเหมือนเราจะมีทิศทางหลังจากเรียนจบของเรา เราจะกำหนดชีวิตของเราไปในทางไหน จะทำงานไหม จะเปิดธุรกิจของตัวเองหรือเปล่า จะไปทำงานในองค์กรไหน เราก็ควรเขียนไป เพราะว่าโชว์ว่าเราอ่ะจะเอาความรู้ไปเอาความรู้จริงๆ ไม่ได้ต้องการไปเรียนแบบว่าลมเพลลมพัดเนาะ โอเค นอกจากนี้ อย่างที่บอก อ่ะจริงๆเนี้ยก็ ครอบคลุมทุกอย่างแล้วใน SOP เนาะที่ควรจะเป็น แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ paragraph สุดท้ายควรจะเป็นอะไรที่แบบ โชว์แบบ inner จริงๆของเรา โชว์ passion ว่าเราจะไปทำอะไรหลังเรียนจบจริงๆ เราจะมา uplift country ไหม เราจะทำอะไรได้บ้าง เราจะสามารถทำอะไรให้กับชุมชนได้บ้างจาก knowledge ที่เราได้ obtain มาจากสิ่งที่เราไปเรียนเนาะ อันนี้ก็สำคัญจริงๆ เพราะว่าแน่นอนว่า เราเป็นบัณฑิตเนาะ เราก็ต้องเป็นคนดี เราก็ต้องนึกถึง นอกจากนึกถึงส่วนตัวแล้ว เราก็จะต้องนึกถึงส่วนรวมด้วย ดังนั้นเราจะทำอะไรที่ดีที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมที่เราอยู่ได้บ้างประมาณนี้ แล้วก็โอเค เท่าที่เห็นก็ประมาณนี้เนาะที่เป็น trick ที่สำคัญสำคัญจริงๆในการเขียน SOP แล้วก็อย่างที่บอกอยากให้โฟกัส context ของสิ่งที่เราเขียนเนาะว่าเราเขียนเกี่ยวกับอะไร เราก็เลือกใช้คำศัพท์ให้ตรงตามที่บริบทในบทความที่เราเขียนอยู่นั้น เพื่อที่มันเวลาเราอ่านมันจะได้แบบไม่ได้กระตุกแบบคนอ่านมันจะไม่แบบกระตุกกระตุกว่ะตะกุกตะกักเนาะคนอ่านจะไม่ตะกุกตะกักก็รู้สึกว่าความหมายหรือว่ามันจะไม่โดด sentence มันจะไม่โดดนั้นๆอย่างที่บอกไอเดียเราต้องแบบว่า ต้องแม่นจริงๆ แล้วก็ outline เราก็ต้องแบบพยายามไม่เขียนออกนอก outline มีโฟกัสที่ดีจะดีมากๆเนาะก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่ามาแชร์เนาะในสิ่งที่ตัวคิดว่ามันมีประโยชน์ในการเขียน SOP ก็ถ้าสมมติชอบรู้สึกว่าเขียนแล้วแบบเออมัน flow ขึ้นรู้สึกเขียนแล้วตัวมันเข้ามือมันเข้ามืออ่ะเออก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะหรือว่าคนอื่น แบบใครก็ตามมีเคล็ดลับอะไรก็สามารถแชร์ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูว่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรใน EP ถัดไป ก็โอเควันนี้ไปละ บ๊ายบาย